ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีการปล่อยแถวรถรับบริจาคสิ่งของช่วยผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวรถรับบริจาคสิ่งของจากประชาชนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดขออภัยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ ซึ่งเริ่มเปิดรับบริจาคนะคะมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมาและจะดำเนินการต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะสิ้นสุดโดยเปิดรับบริจาคณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีทั้งสิ่งของจำเป็นและเงินสดรวบรวมจากทั้ง ยี่สิบ อำเภอผ่านศูนย์รับบริจาคหลักนะคะแล้วก็ศูนย์ย่อยที่ว่าการอำเภอทุกแห่งพร้อมระบบบริหารจัดการที่โปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ค่ะ สำหรับเงินบริจาคทั้งหมดนะคะจะนำเข้าสู่กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยของประเทศเพื่อใช้จัดซื้อสิ่งของในพื้นที่ที่รับผลกระทบรุนแรงโดยเฉพาะ เจ็ด จังหวัดชายแดนที่ไม่สามารถใช้งบประมาณราชการได้รวมทั้งการจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมในกรณีเสียชีวิตรายละ หนึ่งล้านบาทถือเป็นการร่วมกันทำบุญจากประชาชนชาวร้อยเอ็ดร่วมกับคนไทยทั้งประเทศขณะนี้นะคะยอดเงินบริจาคอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น บาทได้ดำเนินการส่งมอบให้กับฝ่ายบัญชีเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วพร้อมจัดเตรียมเอกสารสำหรับลดหย่อนภาษีแก่ผู้บริจาคที่ลงทะเบียนข้อมูลครบถ้วนค่ะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีประชาชนจาก สี่ จังหวัดชายแดนอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดชั่วคราวจำนวนประมาณ สามพันหกร้อย คนหรือ เจ็ดร้อย ครอบครัวค่ะส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับญาตินะคะโดยการสำรวจพบว่าร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ยังสามารถพึ่งพาตนเองได้ขณะที่ร้อยละยี่สิบต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐจังหวัดจึงดำเนินการจัดสรรสิ่งของบริจาคให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ